ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนมวย เอฟ ซี เกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะ ใช้มือถือนะครับ ครับ เจอกับช่อง ไปด้วยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกคลิปหนึ่ง พูดถึง วัน เก้าสิบเจ็ด นะครับ วันลุมพินี เก้าสิบเจ็ด เนาะ ที่จะมีเต็งหนึ่ง ที่จะมีเต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งนี่ผมชอบนะนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ เต็งหนึ่งนี่ชอบ ชอบเขาบูดูดันดีนะครับ แต่ก็เจอตัวหนักของรัสเซียอีกตัวหนึ่งนะ โอ้โห รัสเซียตัวนี้คือก็ตัวอันตรายเลย เคยชนะนักมวยไทยมาหลายหลายคนนะ ไม่ว่าจะเจ้าสินสมุทร ไม่ว่าจะเป็นลุงลาวีนะครับ เนาะ แล้วเต็งหนึ่งเปรียบเทียบรูปร่างแล้วก็ถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเยอะนะ แต่เขาจะดูตัวหนากว่าเราเยอะ ดูตัวหนากว่าเรานิดนึงนะครับส่วน ส่วนสูงหรืออะไรปาดหัวตัวเท่า ปาดหัวตัวเท่า ส่วนสูงนี่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ เปรียบเทียบ ผมว่า เต็งหนึ่งชนะได้นะครับ เต็งหนึ่งชนะได้นะ มวยไทยข้อเสีย ที่โดนหมัด โดนหมัดน็อกบ่อยๆนะครับ ก็คือ เราไปเตะ เราไปเตะตรงที่เขาจับขาได้พอดี เพราะว่ามวยวัน มวยวันการจับขามันง่าย เพราะว่านิ้วเปิดใช่ไหมครับ นิ้วเปิดเนาะ มันจับขาง่าย การเตะ การเตะนักมวยหมัดนะครับ เตะอัดการ์ดเลยครับ อัดการ์ดเลย เขาถนัดซ้ายหรือถนัดขวา เตะอัด อัดทั้งแขนเลย อัดทั้งแขนเลยนะครับ กะให้ถูกประมาณหัวไหล่นะครับ กะ จังหวะที่เขาตบก้มมาต่อยอ่ะ จังหวะเขาจะก้มต่อยนะครับ เตะกะว่าให้ถูกหัวไหล่ เตะประมาณสี่ห้าครั้งนี่ล้าแน่นอนนะครับ แต่มวยไทยส่วนมากจะเตะเอว เตะขอบกางเกงใช่ไหม ก็จะโดนหมัดอัปเปอร์คัตมั่ง โดนสวิงซ้ายขวามั่ง ฮุบซ้ายฮุบขวามั่ง นี่ครับ นะถ้าเราเตะอัดหมัดเลยเนาะ ไอ้นี่เป็นความคิดของเทรนเนอร์บ้านนอกนะ แล้วก็เตะสลับ ขาหน้าด้วยนะครับ ส- สลับขาหน้าด้วย นะครับ จังหวะที่เขาจะก้าวไปต่อย เตะขาหน้าด้วยนะครับ จะมีสองเตะนะ เนาะ เตะล่างสลับเตะยัดแขนเนาะ เขาเรียกเตะยัดแขน นะครับ ถ้าเราเตะขอบกางเกงเมื่อไหร่ครับ เราโดนจับ เราโดนหมัดทันที ยกตัวอย่างเชียมรันนะครับ ไอ้นี่ฝากให้เป็นการบ้านของเต็งหนึ่งนะครับ ฝากให้เป็นการบ้านของเต็งหนึ่งนะครับ เนาะ สำหรับเทรนเนอร์บ้านนอก ให้ข้อคิดตรงที่ว่าเตะอัดแขนเข้าไปเลยนะครับ เตะอัดกาด พูดง่ายเตะอัดกาด ไม่ต้องเตะต่ำขอบกางเกงนะครับ ถ้าเตะต่ำคือเตะขา ขาล่าง ขาหน้า ถ้าเตะบนก็คือเตะ เตะอัดกาดนะครับ เพราะว่าแขนมันจะล้านะครับ ตีกับมวย ชกกับมวยหมัด เตะขาหน้า แล้วก็เตะอัดกาดนะครับ นี่จะดีมากๆ ถ้าจังหวะเขาจะต่อยหมัด เรากุมหัวใช้ศอกนะครับ ใช้ศอกดัก ดักนะครับ ใช้เหลี่ยมศอกจะดีมากนะครับ อันนี้เป็นข้อคิดของ ของเทรนเนอร์บ้านนอกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ